สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น Fishing Superstar กันนะครับ part ที่ 3 เลยนะครับ
ก็พรุ่งนี้เปิดเรียนครั้งแรกของผมนะครับผมที่ขึ้นม.1 นะครับ ผมก็ครับ จะเรียกอะไรก็เรียกนะผมอยู่ม.1 ครับ อายุ10กำลังจะ14ครับเดือน9ครับผมจะ14แล้ว นะครับ แน่นอนเกมนี้รีบมาเล่นครับผมก่อนที่มันจะหยุดแจกของง่ายๆเลย อาร์ติลิฟี่คนนี้ ใช่เป็นคนไทยที่ขอเป็นเพื่อนปะเขาเขียนใน YouTube มาครับผม ตกลงดีรับหมดแหละ สมัยนี้มีคนเล่นตั้ง5 ปีนะเกมเนี้ยดังขนาดไหนเนี่ย มา เนี่ยผม ตกปลาเสร็จแล้วดู วิวสี่วิวอัพวิวโคตรเร็วอ่ะโอ้โหเรื่องตั้ง 4,444 โก มันยังไงอ่ะ มันตกปลาแบบโคตรเร็วครับผมคือได้ทุนอ่ะง่ายๆดูเราใช้ของแค่นี้ก็ได้ทุนแล้ว ซ่อมก่อนเลย ซ่อมเรียบร้อย บวก5นะที่จริงมันไม่ได้บวก5หรอกผมเป็นคนบวก5มันเอง ผมไม่ใช้หรอกให้บอทใช้ดีแล้ว นะครับใช้งานเบ็ด ดีๆก็ให้มันใช้ไปครับเหยื่อดีๆ ใช้เหยื่อระดับกากๆก็แล้วกันนะ ใช้กุ้งกันนะ เราก็ยังอัปเกรดมันไหมครับผม สอบเพื่ออัปเกรดครับผม มีคนมาเป็นเด้อ เมื่อกี้มีคนเข้าไปห้องน้ำนะผมมา ส่ง master ไป แม่น้ำวาโพนะครับพี่ไหม พี่ไหม <laughs> ฟรีอีเวนต์ครับผม900 900ซื้อมาเลยครับ <gasps> สุดยอด โอ้ my god คุ้มค่าอีเวนต์พิเศษ ถุงมือคาทาลีน่า ขนมปังทองคำ กางเกงบิกินี่สยามกาลี potion อัปเกรด ถุงมือบลูฟอก เสื้อแองเจิลเกรน ทำไมมันได้เยอะจังวะ <laughs> โอ้โหได้แต่ของดีๆ แคลชิ้นส่วน master คูณ6แจ็คชิ้นส่วน master คุ้มค่าจริงๆ อีเวนต์มันลดราคาสุดยอด รีบมาซื้อวันนี้เลยก่อนที่จะหมดเวลา เดี๋ยว แคลร์อยู่ไหน แคลร์ แจ็คไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว ไหนวะ อ๋อมันเอาไว้อัปเกรดใช่ปะ อ๋อนี่ไงอ๋อมัน20แล้วโอ้ ไม่เป็นไร เพราะเรายังมีได้ทุกวันละลาย พี่หมายสวัสดีครับ มีอะไรเป็นคนจีนนะครับ ไม่ใช่แหละ <laughs> วิ่งเข้าไปประตูเลย โอ้บิดมีตั้งเสียนมือใหม่อัลฟา แยกชิ้นส่วน ถ้าเกิดแยกชิ้นส่วนจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกัน กูไม่ขายกูจะแยก ชิ้นส่วนเฟรมเบลด ต้องมีครบ4อัน ต่อไปนี้ อ๋อสุดยอดสั่งครบไปในนี้ได้นี่หว่า เยี่ยม รู้สึกดีครับผมสั่งครบได้ นะครับโอ้เงินก็200,000และไวอย่างกับขี้ ชุดนี่คือชุดเซ็ตของซีซั่น5นะครับ ยังดิ ยัง โอ้มี5ดาวเราสิโต เมื่อกี้ของสังเคราะห์ บอสก็สู้ไม่ได้ผมเวลน้อยสุด ดูสตาร์30เพื่อสยายของสล็อตไม่คุ้ม โอ้โหนี่คือ ต่างนะครับลองใส่ดิ กูสวยอะกูน่ารัก เสื้อแองเจิลโอ้โห ไอ้เสื้อตัวนี้มันมีอะไรวะ ใส่แองเจิลดีกว่า กางเกงบิกินี่มารีนโอ้โห ลองตีนครับผม เดี๋ยวแยกที่ส่วนนี้ได้ปะ3,000โกขายไปโหลดเรามีแหละ แต่ละชิ้น แต่ละชิ้นมันก็เอาข้ามเราไปเรียบร้อยแล้วอะ ดูว่าผมเดี๋ยววันหลังจะมาใส่เป็นเซตๆให้ดูนะผม ไม่เสื้อผ้ามันเรียงเป็นเซตให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอเค1ใบ5ใบโอ้โหมีโคตรเยอะโอ้ยโอ้ใช้เลย กางโปรงทหารเรือไม่ใช่ครับนี่ครับผมเซตน่ารัก แต่งมั่วก็น่ารักได้ อะไร ดีซิเครื่องแต่งกายโหโอเค นี่รำคาญ <laughs> เลื่อนมัน อัปเกรด potion แล้วกันนะ ไม่อยากอัปเกรดคันเบ็ดครับผม เผื่อได้คันเบ็ดที่แบบแรงกว่านี้ครับผม มันจะไม่คุ้มไง เพราะเราก็เพิ่งเล่นด้วยซ่อมทั้งหมดครับผม โอเคไม่มีอะไรที่จำเป็นซ่อมอยู่แล้ว ดีอีเวนต์ บอส ต้องเวล20ขึ้นไปนะ โอ้ชุดดูมันชุดมัน วิวอัพแล้ว ผมจะเก็บไปให้ครบเวล SS ระดับ S ครับผมแล้วก็ขายมันทิ้งไปเก็บสะสมปลาในตำนานแค่นั้น จบ <laughs> เอาแต่ปั่นเฮ้ยแต่ว่ากว่าจะเอาไปในตำนานได้นะผมขอร้องเพื่อน ส่งทั้งหมด ส่งเรียบร้อยแล้ว ดูไม่ใช่แล้ววันนี้จะมาทำ quest นะครับผม ขออัพเวลก่อนก็จะทำให้ก็รีไปเลย รีไปได้เลย โจะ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 แม่น้ำวัดผู้ไปเลย ก็ทักมาได้นะจ๊ะ ทักมันเลยทักมันเลย ปลาบอสจะเริ่มปรากฏตัวหลังเวล20 level up แล้วลองตกปลาบอส วันเวลาที่ปลาบอส ปลาระดับบอสจะปรากฏตัวนั้นไม่ตรงกันจุดที่ปลาบอสกำลังปรากฏในแผนที่จะมีเครื่องหมายบอสกำกับอยู่ เมื่อเห็นเครื่องหมายนี้อย่าลืมเตรียมเหยื่อสำหรับบอสให้พร้อมเราไม่มีใช่ไหม ไปเลยเดี๋ยวภารกิจคืออะไร <laughs> มัวแล้วกู Double perfect <laughs> หมุนเร็วแล้วมั้งครับแนะคำเตือนไม่ให้หมุนเร็ว ยาฮู ของสมบัติ อะไรดี ภารกิจนี่ กูจะมากดอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ภารกิจรายวันนะครับ แม่น้ำมาพู กระตุกเบ็ดกระตุกปลาให้ได้ excellent ขึ้นไป excellent ขึ้นไปชิวๆผม ไม่เกี่ยวกับโยนนะต้องให้ได้ excellent นะครับอันนี้ไม่เกี่ยว เนี่ยต้องให้ได้นี่ครับผมกด เกือบแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้กดไม่ไป เทคนิคไม่อยากให้มันไปถึงครับผม ถึงจะหมุนช้าแล้วก็ accident ก็ไม่แทบไม่ขึ้นด้วย แล้วลดเลือดมันด้วยนะที่ผมลดเลือดช้าแปลว่ามันไปไกลช้า เห็นแล้วใช่ไหมว่าถ้ากระตุกปลาได้ระดับ excellent จะช่วยลดพลังของปลาลงได้จริงๆแต่ถ้าทำได้ถึงระดับ perfect ก็จะลดได้มากกว่า excellent อีกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกระตุกเบรกด้วยแหละนะคะ ฉันเคยเห็นปลาในตำนานกับปลาตัวเองนี่ กับตาตัวเองหรือเปล่าเหรอมันเป็นคำถามส่วนตัวเกินไปนะคะ แต่ถ้าอยากรู้จริงๆจะตอบให้ก็ได้ค่ะไม่เคยค่ะสำหรับฉัน ฉันไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นด้วยตาของตัวเอง ทั้งๆที่ไม่เชื่อทำไมถึงยังทำงานนี้อยู่อีกเลยนะเหรอคุณนี่ถามเยอะจังฉันไม่ตอบให้ทุกคำถามหรอกอ่านอะไรของคุณ จับกุ้ง จับกุ้งครับผมมา กุ้งขาว ปลาช่อนดำยักษ์ ปลาตำนานต้องจับมันมาให้ได้เอา อันนี้อันที่เรากระใส่ กุ้งมักจะอยู่แถวข้างล่าง กุ้งมักจะอยู่แถวข้างล่างนะครับ ไปเลยกดผิด เพิ่มเสียงก่อน โอเค พี่บอย excellent ไปเลยค่ะงานนี้เราต้องจับกุ้งขาวให้ได้ เลยนะ จีจี้ไก จับเลยแล้ว ยาฮู เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย คือเราต้องจับปลาให้หมดก่อน บอสมันถึงจะโผล่มาแต่บอสจะโผล่มันจับเล่นภารกิจนี้จบแล้ว เดี๋ยววันหลังจะพาไปจับบอสนะผมจับไม่ได้ก็ทำ part 2ต่อ <laughs> เสียงมากเลยดิ มันไม่ทันจริงครับผม จับกุ้งขาวได้หนึ่งตัว ง่ายมากใช่ไหมครับแต่ก่อนที่จะ ล่าปลาที่ยากกว่านี้ยังมีสิ่งที่คุณจะต้องทำ ฝึกฝน อ้าวต้องมาฟังฝึกฝนอีกแต่ดันกดไปอีกแล้ว <laughs> ง่ายมากผม ไม่ต้องรอครับ ผมยอมเสีย star 2อัน เพื่อเพิ่มความฝึกของทุกท่านนะครับผม โอเค ตอนนี้คุณมีพื้นฐานในระดับหนึ่งค่ะ คุณต้องเลื่อนเลเวลให้ถึงเลเวล6ผ่านและจบๆ ดีมากค่ะ <laughs> ทำให้ปลาน็อก อันนี้คอสรีบเลยครับ <laughs> ปลาน็อกกานะ ต้องให้ระดับ S แน่นอน ไม่ใช่ระดับ S สิ ต้องให้ทำให้ S เกรดข้างล่างเยอะ อัปเกรดเสื้อจนถึงเลเวล3 โอเคครับผม ขอฝึกทุกอย่างให้มันเหมือนกันแล้วกันนะ <sighs> ปกตินะไอตัว S ดาวเนี่ย มันไม่แจกแน่นอนครับ แต่มันเป็นอีเวนต์พิเศษ มันเลยแจก คุณอยากได้คุณก็ต้องเล่น1ปีครับผมเนี่ย1ปี2ปี3ปีคุณก็ได้แหละ โชคตั้ง100โอ้โหไอโชคโจมตี100 skill 100โชค15นี่มันดีที่สุดแหละ อัปเกรดเสื้อเหรอ เอ้ย ถูกต้องแล้วเสื้อนี้ ใช้เครื่องราง <laughs> เราต้องอัปเกรดครับผมมอ สมาธิความไวพลัง หาโชคมันไม่เพิ่มดีกว่าสวยเลยเรา ไอ้นี่ผมไม่รู้หายังไงนะ หาได้จากเพื่อนต้องช่วยนั่นแหละ มา ภารกิจต่อไป มาดูกันเพิ่มเพื่อน3อันนี้ อ๋อง่ายๆง่ายรายชื่อเพื่อน ขอของขวัญ แน่นอนครับผมต้องขออะไรที่แบบพิเศษพิเศษ เดี๋ยว มันไม่มีแล้วเหรอไอ้นั่นนะ อะไรวะ โอเคครับตีสนิทหน่อยครับผม ปลาช่อนดำยักษ์ อย่าเพิ่งออกนะปรากฏออกเราไม่ได้ของขวัญ อ้าว อ้าวไม่ได้เหรอ หรือได้เหรอกูไม่รู้ ลำดับความสนิท <laughs> ไอ้นี่เป็นตั้ง10ความสนิทเพื่อนนะเว้ย เยี่ยม3ดาว ไอ้คนนี้ก็ สนิทนิดหน่อยอันดับ2ครับผม อือฮึ ต่อไปนี้ กดออกดีกว่าผมไม่ต้องการของรางวัลนะมันได้แค่ตังค์หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหนี้ แบบอันดับความสนิทมารัวเลย ก็แอดเพื่อนอะไรเนี่ย ถ้าเกิดถามใต้คลิปคือคุณไม่ได้ดูคลิปผม เนี่ย นี่ดูเลย มูตาซีโร่ดูเลย ถามมันคือมึงไม่ใช่คลิปกู ใช่ไหม ปลาช่อนดำยอกปลาซิวปลาคอเน็ตปลาบูกิว ปลาในปลาคอเน็ตปลาปิรันย่าหู เลี้ยงหมูนั่นเนี่ยโรคจิตด้วย มาเรามาเพิ่มเรื่องดีกว่า เพื่อที่แนะนำ1 2 3จบ <laughs> ขี้เกียจอ่านครับผมมา เยี่ยม เพื่อนและฝึกจับปลาอ๋อไปเยี่ยมเพื่อนแล้วก็ฝึกจับปลาพร้อมกันแล้วผม เอาแค่นี้พอแล้ว เพื่อนเยอะเกิน รายชื่อเพื่อน มาตกปลาคนนี้ดีกว่า ตกปลา เฮ้ยจะ ดู กดผิด ช่างมัน เบ็ดของเพื่อนเรานะครับผมอันนี้ไม่ใช่เบ็ดของเรานะ นี่ปลาโอ้ยตัวนี้มันปลาตำนานแน่นอนถ้าเกิดเราจับแล้วเราไม่ได้ปลานะผม <gasps> มึงตกปลาโหขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน <laughs> มึงตกได้ไงเนี่ย นี่ครับวิธีเทคนิคการจับปลาระดับแร นี่ต้องหมุนครับผม เราต้องหมุนครับผมรีบหมุนก่อนที่มันจะโผล่ขึ้น เป็นไง ปลาในตำนานเหรอ ปลาในตำนานมันก็ต้องตายนี่ปลาน็อกครับผมนี่คือปลาน็อกนะ นี่โอ้ยฮิวตัวเองครับผมเป็นไงครับปลามันสามารถฮิวตัวเองได้ เก่งมาก เราต้องรีบหมุนก่อนที่ปลามันจะตื่นครับผม ชิบหายเลย จะฮิวดูปะ เดี๋ยว โอ้ยบ้าเอ้ยปลาตัวนี้มันโกงจัง ขอเถอะเหี้ย ทำอย่างนี้แม่งก็ไม่ผ่านหรอก เอากูเทียบ ปลากากๆหน่อย เอาคนปลากากๆหน่อยอะไรประมาณนี้ มาไอคนนี้แหละเวล7มึงจับปลาฉลามเหรอเวล7มึงจับปลาฉลามแล้วเหรอ มึงเก่งจัง ปลาเชอรี่แซลมอนโอ้ไอตัวนี้มันอยู่แถวๆดงอเมซอนนั่น ไม่ใช่ปลากับจับเป็นโหลด เฮ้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  จับไปเลยครับ perfect โอเค ให้อาหารปลาในความเรียกของเพื่อน เหยื่ออะ มีทรงคุดน่ารักเลย โอเค ต่อไปจับปลาระดับ S ขึ้นไปโอเคชิวๆผม ฉายาอะไร มาเปิดโกงกันดีกว่า ก็อาจจะทำนะครับเพราะว่ามีคนอยู่บ้าน ห้าไปคือจุดอ๋อ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ ตื้อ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  ถ้า S S นี่ถือว่าคุ้ม ของแรง ของแรง มาดูกันครับผม มีอันไหนวะผมจะได้ผมต้องมีอันนี้ผมได้มาจากอันนี้แหละ อันนี้ผมมีนี่โอเค ขอร้องละ อุ้ยไปกดก่อน สกิน เซเรนิตี้ช่วยลดอาการมึนขึ้นของเราครั้ง โอเค บอสเกิดหรือ บอสมันเกิดเหรอ บอสมันเกิดบอสตัวไหน บอสตัวไหน เหยื่อตกบอสโดยเฉพาะมา <laughs> บอสเกิดก็จับบอสดีกว่า เดี๋ยวกดผิดกดผิด ไม่น่าใช่บอสอันนี้ กากเฮีย ปลาข้าวสาร บอสอีก4 นาทีหมดแล้วบอสขอลองจับให้ได้ก่อนเถอะ กว่ามันจะมา โอ้เป็นนายใช่บอสเนี่ย ปลาข้าวสารปลาข้าวสารอยู่ข้างบนเยอะจังวะ มานี่เว้ยไม่ใช่บอสอีกแล้วดูก็รู้เลยไม่น่าใช่ เพราะมันต้องโหดกว่านี้ ฉันรู้ดี กุ้งขาว กุ้งขาวฉันไม่ต้องการแกฉันต้อง บอสเกิดแล้ว บอสแน่นอนคนนี้บอสแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยหมาโหดเว้ยหมาโหดเว้ยตัวนี้ ดีๆหมาโหดเว้ย ไม่โหด กุ้งขาว ส้นตีน ปลาเหยื่อล่อบอสหมดแล้ว <laughs> มามามา มันกากจังวะ ไม่ใช่บอสอ่ะ ที่ใช้หมดแล้ว มาเรามาใช้ ระดับ S ขึ้นไปดีกว่าเหยื่อหมักทองคำ อันนี้ไม่ได้ตกบอสนะทำภารกิจ เดี๋ยวกดไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยมันโหดจังเลยวะ ไม่เป็นไรมันก็โหดอะ แต่ก็กาก ปลาอืด SS เขาบอกให้เราต้องจัดระดับ SS ขึ้นไปครับผม มา มามามาเฮ้ยไอ้นี่มาโหดไหม ไม่โหดหรอก <laughs> ไปหาแล้วเนี่ย กุ้งขาว SS เยี่ยมภารกิจเสร็จแล้ว เดี๋ยวภารกิจทำไมไม่สำเร็จ จับปลาใน ปลาใน ติดตั้งระดับ ES เลยครับผม งานนี้ต้องมาครับ มา อันนี้ไม่น่าใช่เลยบอสเนี่ยไม่น่าใช่บอส <gasps> จริงด้วยแต่ไม่ใช่ระดับ S A บวก โอ้ย25 นาทีแล้วภารกิจนี้ไม่เสร็จสักทีเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำภารกิจต่อไม่ใช้เพชรแน่นอนภารกิจนี้ เราต้องจับด้วยตัวเองครับผม เฮ้ยเฮ้ยบอสปะเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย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 มาโหดด้วย เสร็จเฉยเลย อ้าวภารกิจไม่สำเร็จอ่ะ ให้จับปลาในระดับ S ขึ้นไป กูก็จับแล้วไง มันผิดตรงไหน <laughs> มันผิดตรงไหน โอเคผม อ่า อืม ตาเรือครับผม เอ้า อ๋อเขาเขียนผิดครับผมเขาบอกให้จับปลาน่าจะใช่แหละแต่ภารกิจเพิ่งขึ้น ทำให้ปลาน็อก กดทำภารกิจเลย โอเค อันเปิดจุดตัวปลาอย่างน้ำจุดภารกิจ เนื้อเรื่องแรกเราก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับภารกิจในเรื่องแรกเราก็ยังไง เดี๋ยวภารกิจ quest หลักครับพี่ก็เราจะมาเล่นผู้เชี่ยวผู้สูญเสียโลกสังขาร กันนะครับ เนี่ยจบไปได้เลย ขอก่อน จบ จบ กูสุดท้ายก่อนไป เอ้ย โอเค เรื่องนี้ก็ไม่ได้อะไร เดี๋ยว part หน้าจะมาเปิดกล่องนะครับ ทำไมต้องพูดเสียงเบาด้วย <laughs> บ๊ายบาย